เอ้ยโชคดีเด้อผู้บ่าวกัปตันสิเดินทาง เอาไปทำละทำงานกันให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา มีสุขภาพแข็งแรง โชคดีมีสุขอ่ะ ตั้งรักตั้งโตใหม่เนาะพี่น้อง ป้าแพงก็อยู่วัดผู้ได้ยินร้านห้องว่าบ่เด้อสิไปแล้วได้ว่าซะ ขึ้นมาเอาเงินให้เพิ่น ไปแล้วโชคดี บ๊ายบาย see you again สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ หลังจากบอกกับตันไปกับสาวแพงก็สิได้ลง ทำหน้าที่ เป็นสะพานบุญเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง แต่ว่าสะพานบุญเท่านี้ก็มาไกลอีกพี่น้องเอ้ย ผู้มาแต่เยอรมันบาทนี่ จาก ยู เอส เอ จากอเมริกาแล้วเมื่อนี้ มีต่ออีกทางเยอรมันเนาะพี่น้อง กระทั่งเอื้อยใหญ่ใจดีฮะเนาะเอื้อยละม้าย เพิ่นก็ทำบุญพี่น้อง ทำบุญซอยเหลือคนก็หลายสิ่งหลายอย่างพุ่นน่ะแต่ว่ายัง อันนี้นะบ่ทันเคยทำพุ่นน่ะ ซอยคนทุกข์คนยากซอยนั่นซอยนี่ก็ ซอยเบิดแล้วเนาะเหลือแต่อันนี้พุ่นน่ะ นี่พี่น้อง
บัตร
อืม ยี่สิบอัน ยี่สิบอันก็ซาวอันเนาะพี่น้อง เด้เอาน้ำอีร้อยนะ ซาวอันว่าซะ
ต้องการบัตรก็บอกแม่แน่แล้วให้
นี่ สาแพงก็สิไปเป็นสะพานบุญคือเก่าเนาะพี่น้อง ไปแจกร่มก็ ไปแจกอยู่วัดเนาะพี่น้อง คนจังรวมแน่แต่ว่าถ้าแจกอยู่วัดนี่ห่วยบ่พอดอกเนาะบ่อยแต่โป้งก็สิหุ่มใส่ตัวเนาะ อัน ของพี่มันก็ต้องหุ่มแน่แหล้วเนาะพี่น้อง เออน้ำสิทับไผก็สิคือกันเนาะ แต่ว่าสาวแพงนะย่ามันบ่พอสาวแพงก็เลยระบุคนบัดนี้ เป็นบุคคลเนาะเขียนชื่อใส่ เขียนชื่อใส่ว่าให้ไผให้ไผเป็นของไผเนี่ยเนาะพี่น้อง บ่คู่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า เอื้อยเพิ่นก็ อยากทำส่ำนี้อะนะพี่น้องทำ ซาวอันเนาะ ห่วยคันว่าไปให้ครบเบิดมันก็หาหกสิบพู้นแล้วเนาะพี่น้อง เอา ทำสำได้ก็ได้บุญเนาะหน่อยหรือหลายก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ใจเฮา คือเฮาย่างไปมานี่แหละเฮาอยากทำสิบบาทเศร้าบาทก็ ขอเพียงแต่ได้ทำเฮาก็มีความสุขเนาะพี่น้อง ขอเพียงแต่ให้ก็มีความสุขอยู่ทางใน ให้หน่อยก็มีความสุขหน่อยเนาะให้หลายก็มีความสุขหลาย มีหน่อยก็ทานหน่อยมีหลายก็ทานหลายเนาะพี่น้องบ่ว่ากัน อ่าบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องสาวแพงก็สิพู้นแหละลงไปวัดไปว่าคือเก่าเมื่อนี้นะเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่แหละกับเพื่อนกับวัดนี่เที่ยวขึ้นเที่ยวลง เบิดมือเบิดเว้นมือนี่ เดี๋ยวก็มาเอานั่นเอานี่ มาฮอดวัดเลยพี่น้อง ผู้อยู่เทิงหลังคาเนี่ยแนมเห็นก่อนหมู่ อามาแจกให้ผู้อยู่เทิงหลังคาบ่จองนะว่าซะ
ว่าอยู่สูงวะ
ผู้ใดก็ว่าเอาแจกให้คนอยู่เทิงเด้อว่าซะ โอ้ นี่นะผู้ยืนอยู่นี่ ผู้ยืนอยู่นี่ก็เที่ยงเอาจองว่าซะพี่น้อง นี่ สิบ่ให้แน่บ่ว่าซะผู้อยู่หลุมก็ว่าซะ
เลี้ยงเอาเจ้าของบ่เคยหนบกล้องดิ บ่เคยเกิดมายังบ่เคยหนบ สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคน
ไปมาเมา
เฮ็ดได้ทุกอย่าง
พอละ ยู่ไปพอละ
ฮังพ่อใหญ่เลิศเฮ็ดได้ทุกอย่างยกเว้นยกมือไหวเฮ็ดบ่ได้
อืมเออ เนอะมีแต่หนบมืออันหนบเมีย <laughs> หนบมืออันสวัสดีสบายดีท่านผู้ใหญ่ไม่ไม่ ไม่แล้วว่าไม่กล้า
หาแล้วยังบ่เคย
แต่ว่า บัด
เฮ็ดได้เบิด
บัดหนบเมีย ยอมแล้วเรา
เราเคยบ่
เผาเผา
เขาอุ้ยย่านกันหึก
เผาเรา โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ย อ่ะสิยู่เลยยู่ซอยแม่แต่อยาเฮ็ดนั่นนั่นมันสิขวม อยาอยา อย่ายู่อย่ายู่
เทิงพุ่นเดี๋ยวพาอ่านที่คนอยู่คนคนอยู่เทิงนั่น
ให้เราแลดลงมา
อ่านวังเด้อหาอ่านวังเด้อ
ลงมาเนี่ยมันบ่มันบ่ขึ้นไหน
เบากลม ของเจ้าก็มีได้ ต้นลงมา
<laughs>
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อมาหับเด้อขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
ต้นต้นลงมา
คุณ
หับใส่กล้องหับใส่กล้อง
แสงดาว ไอ้เพชรอยู่ไสน้อมาอยู่บ่เนาะ
เอา มามาเห็นอยู่ มาแม่ระเบ้า
ใส่กล้องนี่นะ
ผู้ใดมามีสื่อมาเตรียมหับเอาเด้อ
มาเด้อ
บ่มีนามสกุลบ่จักเผ็ดน่ะ
โอ้ไอ้ปันตอก
นี่
ได้แล
อันนั้นก็เผ็ด
้ว
เอาไว้ให้ลูกสาวกลางไปโรงเรียน
ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ๋ย
เออ
ผู้ใหญ่
ได้แล
ได้สีผ้าพุ่นน่ะ
้ว
ใจดี
ได้สีซ้ำสีผ้าสีลูกสาวมากซ้ำ
ลุงลุงของ
เออ
ว่าพุท
เจ้าก็มีลุงเล่น
พุทที่สองมาสิได้ซื้อให้ได้อบาทนี่
<laughs> ว่าที่บ่ได้มันคือได้เนาะ
มาแม่
ไว้
นาน <laughs> มานะแม่ผู้เทียงเอาน่ะบ่แซ่บบ่ให้เด้อนี่
ถ้าคอยหับแล้วคอยเอาเลยนะ
<laughs>
ขอบใจเอื้อยซื้อให้เอื้อยละไม้
บาทนี้ได้อันหนึ่ง ออกหน้ากล้องแน่ว่าตีพุ่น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 
อ่าสบายดี
ขอบใจหลายๆกะว่าตัว
ใจหลายๆ เขาได้สีงามแท้
มันไปยืนในตะก้มอยู่พุ่นละ
เออสีงาม ด้ามตัวใดมันเก่าก็เอาผ่าเสร็จเอาเด้อคุณจับ
แพงไป แพงแพงแพง
ฮะ
เออเล็ดลงมาเดี๋ยวไปยืนให้แน่เอา
ไปอันนี้
ตะกมมาตะ
เบาก้มโอ้ยยัดแต่บ่ได้เนาะ
ย่านพ่อของเพิ่น
ขอบใจร้านมาเมียนของข่อยนะ ขอบใจขอบใจหอยมันตกกันนี่
นี่เด้อเบาก้มมีสื่อเทเลอร์อยู่
โอ้ยเข้าไปใกล้แน่เนาะ
เสือเมียให้ลูกชาย
เออ
สีหน้าสีซ่ายังถอดศพมันเปลี่ยนแล้วกันแล้วสีมันนั่นคือนี่นะพี่
พอเลี้ยงมาอยู่มื้อนี่
มา
เอ๊ะพอเลี้ยง
เราใหม่อยู่ข้าง
แต่เนาะโอ้พอโชคดีว่ะ โอ้ได้สีม่วงแหละคือเมียเลย
<laughs> บอสบอสจะอย่าไปวนลูก
เรามาอยู่มื้อนี่นะ
เราไปใส่เนาะ
เออเขาเจ้าเรามาอีกพวก
โอ้ ไอ้ปันยังไปนำ
บ่าวคม เอา ทีมงานสร้างต้นลังคาก็ได้
นี่ห้องระบาวเด้อนี่เด้อ ทีมงานสร้าง
ให้เขาจะเอากบรูปเอาลงไปยังตัวนี้นะเพราะว่ามันหนากัน
ผู้ไอ้ปันไปนำหอบ
ดี
เอาไปให้พ่อใหญ่สมดีแล้วเร็ว
ไล่ทหารน่ะไปให้รถน่ะเด้น่ะ
ไล่ทหารน่ะ
อยู่ในหนารถที่ที่สุดๆนั่น
พ่อใหญ่ผมขาวๆนะเด้อลูกเด้อ
อย่าอมอย่าอม
ฮะ บ่ได้ซื้อ
อย่าเตะเครื่องมือเด้อเบางาม
กับกูลัน
เอาไปให้พ่อใหญ่เสียไล่เด้อ
กับลันแต่มันบ่ถือ
เสียไล่
เออ พ่อใหญ่ผมขาวๆนะเด้อ
เด้พ่อใหญ่ผู้เลี้ยงอยู่ใช่เลย
อ้าวมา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 หับจ้องกลางร่ม
ตัวเองมันก็ถือมันคงไม่ได้เจอ
กลางแดด
พอเรื่อง เบอร์ พอเลิก
อ้าวเพราะว่าเลิกก็มีอีกยังบ่มาอยู่
ไปเอาพอเรื่องไปเนาะ เด้ของพอเรื่องสีชมพูเด้เจ้า
นี่นะพี่ไอเอลินนะมาเลย
เอา
เอลินสีม่วง
อย่าแมนว่าจัดสีให้ถึกแหลคือเมียนี่กระต่ายอยู่
เอาป้าเข้ามาป้า มา
ป้าป้าป้าพัน
เอาจ้องป้าโอ้ยบักเมกาก็จะแม่นมาหับมานอนตันข้างนอกบักเมกา
ให้แม่เอาให้แม่ใหญ่พันเด้อลูกเด้ออืมป้าเอาให้เอาเอาให้แม่พันอ่ะเอาบักคำไปผูเอาให้ให้แม่ใหญ่
นี่นี่นี่แม่ใหญ่นี่ลูก
นี่นี่
โอ้ยขอบใจบักหลา
โอ้โอ้ยหยิบโอ้ยหยิบงามแท้
อืมเอามาขอบใจเยอะตั้งคมไม้ใหญ่ตั้งโฮมตั้งเจน้
ได้นอ ได้นอแม่นาลีเด
พวกเขาไปมันเงาะ
เจอเมนารี
โดย
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อหักแพงผู้เฒ่าขอ
โดย
แสงดาว
ให้อยู่ดีแม่ให้รับให้รวย
มามามา
ให้โชคให้ไม้ให้หมันยืนอยู่ดีไม่แห้งเด้อผู้ใหญ่ใจดีเลยจ้า
สาธุ
เอ็ดเอ้ยหน้าเด้เนาะ
สุ
หน้าอยู่ทึง
ป้าเจ้าไปบอกเอ้ยหน้ามาแน่
เอ้ยหน้ากับแม่นาลีมาอยู่
เอ้ยหน้าแม่นาลีเด้อ
จังหวะ
เมนารีก็มากระบอกกระเด้เมื่อกี้เมนารีก็ได้
หน้าบอก มา
เออ
มาอยู่
ศิลวัตรนี่บ่ อ่า นี่ เอาเอาเออเอาให้พ่อเฒ่าเด้อลูกเด้อ โอ้ยสมผู้อันหับได้เนี่ยพ่อเนี่ยคู่เนี่ยซ่าลิสีสม
พี่พี่พี่ลูกพี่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 
สีสมถือเจ้า
เอาพวให้พ่อเฒ่าเสือแดง
เอาให้ลูก
นี่ย่างกายไปใช้นี่นะนี่ นี่ เออจะนั่งกับผ้าตามหัวร้านเนี่ยเราจะจอดจอดแล้วบ่เอื้อนนั่นจักดิ
เอาน้ำร้านแน่ ไปเดืองมาอายุไปเดือง
ที่เรื่องบ่เห็น
คนไทยคนหับใจยาคู่ยังวะ โอ้ยมันเหมาะสมเลยอยู่กับยาคู่นะ
เลือกมีสิทธิ์เลือกบ่ดีนี่นะคนไหนก็ได้ก็เอาแต่ว่า สีสีสีไผสีมัน มันมีสิทธิ์เลือก
เปลี่ยนศพ เปลี่ยนศพเปลี่ยนศพ
หมักม่วงเลยแหละนี่ มีซื้อป่ะคะเออมีซื้อ แม่นาลี
สบายดี สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี
แม่นาลี
เอื่อยมาก
เด่นอะไรนะ
งามเลยเด้อเอื่อยน่ะมากงามๆแน่เออบ่งามก็เอาดอก
เอองามหวานแหววนี่
อ่าวานแวว
เลยนะ
เอาเอาเอาสบายดีสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย ให้กว้างให้กว้างให้ห่างให้มีเด้อ
เลย
ไปยังเลิกมา
สาธุ
มาผู้
น่าใช่ผม
เราใหม่ถึงว่าเปลี่ยนหนึ่งเงินมึงไปแล้วบอกไอ้เลิศมา
อ่าบอกให้มาแล้วว่า
กับไผแน่
อะไร อะไรเมื่อ
เมื่อแล้ว
นี่นี่คนกลาง
ลูกค้ามาพี่ลูกค้า
หับแทน
ลูกสบายดีแหละแหละเอาบ่ที่สม ว้ายร้านกู ตายแหละร้านกูบอกว่าสีชมพู อ่ะ ไปสีชมพู
หมักสีชมพู
ไล่สิไล่ อ่ะ
เอาเอาให้
ผู้เดียวลูกอันเดียว
พอเลิศมาแล้ว
พอเลิศมาแล้วใช้ของพอเลิศ พอเลิศ โอ้ยยิ้มปุ้ยเลิศถึงใจ
<laughs>
พอเก่ง ได้ล่มไปกลางย่างหลัดทงหน้าเอา
อืม
อันนี้ของ
ผู้บัวมาได้นะยังอยู่ อืมเอิ้นละไผ่มาเอา
เอาล่มให้หนึ่งอัน ขอบใจเด้อ ดีไม่แห้ง โชคดีพิเศษ
อันนี้สาวแพงก็สิมอบให้ป้าเมาเนาะไปมอบให้อันนี้
อันนี้สิ
มีของเอ้ยเดืองบ่ทันได้เนาะ
คือไก่แท้
เอาละมากับเจ้าจะเอาให้เฮาเฮามอบให้เจ้า
มือจูหามาจังเอามาให้
แล้วก็แสงดาว
มืออื่นนี่จูหานี่ก็
แล้วก็ไผนี่
แม่แม่ย่ายน้องเนย
แม่ยายน้องเนย
อืม
เอ้ยเดืองเป็นน้าสาวของเฒ่าที่เนาะเพื่อนเฮา
เออ สิแหละ
ไอ้เหล่นี่ฝากเมื่อน้ำบ่าวคงก็ได้
บ่มืออื่นพี่ก็มา
เอออะ มอบให้ป้าเมา เอาให้เลยเพราะว่าคุ้มปลาขวย
ขอบมกขอบใจละลาย ขอบมกขอบใจละลายเด้อ โอ้โห อยู่ดีมีแหงร่ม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 เย็นเย็นเป็นสุข เฮงเฮงรวยรวยๆจ้า
พอดีได้ซาวคนเนาะเฮาก็เลือกให้เนาะพี่น้อง คันแม่นไปแจกเบิดเนี่ยมันก็ห่วยหาหกสิบพู้นละ
อืม